สวัสดีค่ะ วันนี้เมล็ดพันธุ์ GT ขอแนะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสม พันธุ์ GT 600 ซึ่งเกษตรกรท่านใดที่กำลังมองหาเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสม ที่ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ ฝักใหญ่ยาว สีแล้วน้ำหนักดี ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ที่ทางบริษัทนำมามอบให้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปทำความรู้จักกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสม พันธุ์ GT 600 กันเลยค่ะ ลักษณะลำต้น ต้นอวบใหญ่ แข็งแรง ข้อและปล้องชัดเจน ลักษณะใบ ใบมีสีเขียวเข้ม ใบใหญ่ ใบหนา ขนาดและความสมบูรณ์ของฝัก ฝักมีขนาดใหญ่ เปลือกหุ้มฝักปิดมิดจนถึงปลายฝัก ลดการเข้าทำลายของโรคและแมลง เมล็ดติดถึงปลายฝัก สีส้มสวย จำนวนแถวมี 14 แถวถึง 16 แถว เมล็ดลึก แกนเล็ก สีแล้วน้ำหนักดี พื้นที่ที่เหมาะกับการปลูก ได้แก่ พื้นที่ราบ ที่นา ที่ริมน้ำ พื้นที่เชิงเขา และพื้นที่บนเขาที่มีอากาศเย็นชื้น เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสม พันธุ์ GT 600 สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ตั้งแต่ต้นฤดูฝน ปลายฤดูฝน และฤดูแล้ง อายุวันออกดอกและออกไหม ประมาณ 54 วัน วันเก็บเกี่ยว ตั้งแต่ 110 ถึง 120 วัน ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 1,517 กิโลกรัมต่อไร่ ถึง 2,300 กิโลกรัมต่อไร่ เปอร์เซ็นต์การกระเทาะเมล็ดประมาณ 83 ถึง 86% จำนวนการใช้เมล็ด 3.25 ถึง 4 กิโลกรัมต่อไร่ การลงเมล็ดปลูกระยะห่างระหว่างแถวประมาณ 70 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างหลุมประมาณ 20 เซนติเมตร จะเห็นได้ว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสมพันธุ์ GT 600 เมื่อมีอายุ 110 วัน ลำต้นยังคงแข็งแรง ใบมีสีเขียวเข้ม ฝักมีความสมบูรณ์ ฝักใหญ่ ยาว โตไว ติดเมล็ดปลายสุด ระบบรากแข็งแรง เกษตรกรสามารถเริ่มเก็บสดได้ตั้งแต่ 110 วันเป็นต้นไป แต่ถ้าหากเกษตรกรท่านใดที่ต้องการเก็บแห้ง ก็สามารถปล่อยให้แห้งจนกว่าจะได้ความชื้นที่ต้องการค่ะ พันธุ์ดีเลือก GT นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ